สวัสดีครับ วันนี้ Channel ของเราก็จะมาอัปเดต ข่าวสาร ข้อมูลดีๆให้กับทุกคน นั่นก็คือ เรื่องคนละครึ่งเฟสสาม ซึ่งครม.ไฟเขียวมาตรการคนละครึ่งเฟสสาม เตรียมจ่ายเยียวยาอีกรอบ แจก สามพัน บาทต่อคน รวมวงเงินกว่า เก้าหมื่น ล้านบาท ให้สิทธิ์ สามสิบเอ็ด ล้านคน ติดตามรับฟังนะครับ วันที่ ห้า พฤษภาคม ที่ประชุมครม.มีมติเห็นชอบ ในโครงการคนละครึ่งเฟสสาม เพื่อจ่ายเยียวยาให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบ โควิดระลอกล่าสุด เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายละเอียดของโครงการ วันนี้เรารวบรวมมาให้รู้ทันก่อนใครดังนี้เลยนะครับ หนึ่ง ใครมีสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟสสามบ้าง สำหรับกลุ่มผู้ที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟสสาม ต้องมีคุณสมบัติตามนี้นะครับ เป็นบุคคลสัญชาติไทยที่มีบัตรประจำตัวประชาชน อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ณ วันที่ลงทะเบียน ไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะครับ คนละครึ่งเฟสสามใช้วงเงิน เก้าหมื่นสามพัน ล้านบาท ทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลได้สรุปว่าโครงการคนละครึ่งเฟสสาม จะมีการใช้วงเงินทั้งหมด เก้าหมื่นสามพัน ล้านบาท โดยรัฐบาลจะจ่ายเยียวยาคนละ สามพัน บาท ให้แก่ผู้มีสิทธิ์ราว สามสิบเอ็ด ล้านคน ให้สิทธิ์ใช้จ่ายที่รัฐจะสมทบได้
วันละไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวันนะครับ
ระยะเวลาโครงการคนละครึ่งเฟสสามจะยาวนานขึ้น รัฐบาลออกแบบโครงการคนละครึ่งเฟสสามนี้เพื่อช่วยเหลือประชาชนภายในระยะเวลา หก เดือน คือ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสามารถอนุมัติได้เร็ว เนื่องจากมีฐานข้อมูลเดิมอยู่แล้ว จะเป็นโครงการที่ช่วยประคองกำลังซื้อในช่วงไตรมาสที่ สามถึงสี่ ของปีนี้นะครับ ส่วนกำหนดที่จะเปิดให้ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟส สาม ช่วงไหนนั้นทาง Channel ของเราจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ